เอฟ ซี แพนเค้กทุกคนแล้วครับ ก็วันนี้ก็กลับจากต่างจังหวัดก็แวะซื้อของไปฝากนางก็มีโลชั่น วันนั้นเห็นมือนางแตกๆนะซื้อไปฝากนาง จะมีเค้กองุ่นบลูเบอร์รี่ แวะซื้อ แล้วก็กะหรี่ปั๊บ เดี๋ยวเรามาตามไปตามหานางกัน เอาของฝากไปให้นาง เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว เดินอยู่คนเดียวแพนเค้กแอบรถก่อนแอบรถก่อน มาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้รถเยอะมาอยู่ฝั่งนี้ เดินเดินข้ามมาฝั่งนี้รถมันเยอะ <laughs> มาแล้ว ถือของมาฝาก
อันนี้เหรอ
ยังอันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ซื้อของมาฝาก อันนี้บลูเบอร์รี่
อันนี้เหรอ
ใช่ อ่ะถือเค้กเค้กบลูเบอร์รี่
แล้วก็ นี่อะไรวะ
เอาเอาเดี๋ยวเอาใส่ถุงให้เอาถือไว้ก่อน อ่ะอันนี้อีกโลชั่นเอาไว้ทาตัวไว้ทาตัวนะ
โอ้โห
ชอบปะ
เอ้ยเออเออใช่
เออโลชั่นไว้ทาตัว
แล้วก็
ขนมไง อันนี้ขอก่อนอ่ะเอาของมาใส่นี่มา
เออใช่
หอมปะ
ใช่ ยังไม่ทันทาเลย
เหลือเอาไปทานะอยู่บ้าน
แล้วหอมจะทาไหม
วางดีๆเดี๋ยวเค้กเละโอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ยเค้กกู
เออเดี๋ยวเค้กเละ
อืม แล้วก็
หมดแล้วนี่ซื้อของมาฝาก
<laughs> กูเดียวสิกูรู้
ใช่อะไรนะ
กูเดียวสิ
อืม
เขียนเองไอ้คิว
เออขอบคุณยัง
ขอบใจนะ
ขอบดีๆดิ
ทำไมโทรไม่ไม่โทรหาล่ะ
เอาก็ติดธุระเลยไม่ได้โทรไป
อ่ะใช่เลย
ทักทายซีก่อนเร็ว
เค เอฟ ซี
อืมไปแล้วเดี๋ยวไปทำธุระแล้ว
ใช่
โอเคบ๊ายบาย
โอ้ยดีใจจังกู
ดีใจปะ
นี่ก็พีเลยสิ <laughs> เอ้าก็มันเหมือนกันอยู่ว่ะ
เอาไปแบ่งแม่กินด้วยนะ
เกี่ยวทำไมเหมือนกันวะ
ก็เหมือนกันนี่ก็แบ่งนี่ก็แบ่งแบ่งให้ไง
อืม มันจะเหมือนกันไหม
เหมือนกันเหมือนกัน
ไม่เหมือนหรอกมั้ง
เหมือนกัน
มันจะเหมือนกันไหมอะ
เหมือน
ยาดมพิซซ่าใครวะ เค เอฟ ซี ของใครอะ
อะไร
ก็ว่ารักตัวเองนะ
จริงเปล่า
จริงสิใครจะไปแล้ว
<laughs> เออแอบรักเหมือนกัน
หอมแก้มหน่อยเหรอหอมหอม
หอมไม่ได้
หอมหอมทำไมทำไมหอม
<laughs> เธออย่ามาเชียร์ตัวเองดิแพน
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยววันอื่นค่อยหอมวันนี้หอมไม่ได้
อ่ะตอนไหนอ่ะให้หอม
เป็นหวัดเดี๋ยวติดหวัดกัน
ไม่ต้องตัวเองหาแล้วนี่
มันยังไม่หายเป็นหวัดอยู่
ไปทำอะไรมา
ฮะ ติดหวัดแสบตาแล้วอ๋อ <laughs> นางแพ้ นางแพ้แสง
นี่สองห้าทำไมเนี่ย
เออก็อยากถ่ายเห็นคนสวยเนาะ
ใครแอบรักตัวเองนะ
ไอ้จ้าแอบรักเหมือนกัน
ตัวเองรักไหมอ่ะ
น่ารักรัก <laughs> ฮะ
<laughs> มีแฟนยัง มีแฟนยัง
ก็นี่ไงก็ตัวเองไงแฟนนะ
เออก็รักตัวเองเหมือนเดิม
จ้ารักเหมือนกัน
ตัวเองก็ว่าสองสองวันไม่เห็นโทรมาอยู่อ่ะ
ว่าไง โอเคเดี๋ยวจะโทรหาเนาะ
เออ
เออ
หาโทรบ้างนะ
จ้าหัดโทรจ้า
ถ้าว่าทำไมแกไม่โทรกูฟังเสียงอยู่นู้น
โอ้รอรอรอฟังเสียงโทรศัพท์อยู่เหรอ
ใช่รออยู่
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทักทายซีก่อน ขอหนึ่งโพสต์ขอหนึ่งโพสต์
<laughs> ทำไมหรอ
เปล่าให้ FC ดูไง
ขอบใจนะที่แกจะมาหาเนี่ย
จ้าจ้า
ว่าจะถ้าแกไม่มากลัวตอนอย่างแกแล้ว
เออเดี๋ยวมาหาทุกวัน
ขอบใจนะ
จ้า
จะรู้ไม่มีเพื่อนนะ
เออก็มาหาที่ไงไม่มีเพื่อนอะ
ว่าเห็นแกไม่เห็นมา
เออ
สองสามวันแกไปไหนก็ไม่รู้แก
เออถ้ามีเวลาก็จะมาหาหรอก
โทรหาเอาก็ได้
โอเค โอเค
นะนะซื้อ
จ้ารักเหมือนกัน
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
<laughs> อย่ามาเจียร์ตัวเองเนี่ยไปแล้วบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย FC ก่อน
บ๊ายบาย FC
เออบ๊ายบาย เค เอฟ ซี
ขอบใจนะที่หวังดีเด้อ
จ้าจ้าจ้า
ถ้าไม่มีแกกูตายหนีแกแล้ว
จ้าจ้า โอเคไปแล้ว